นี่คือเบื้องหลังของคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่มีคนดูมากถึง 20 ล้านวิวครับ 1 2 3
555INFINITY
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับวันนี้ผมจะมาลองทำอะไรสุดเฟี้ยวตามใน Tiktok ดูบ้างครับถ้าใครเล่น Tiktok เป็นประจำต้องได้เจอวิดีโอนี้บ้างแหละ ว้าวเฟี้ยวมากเลยครับเป็นวิดีโอของ Shopee นะครับคือเขาจับข้าวสารมาเรียงบนแผ่นกระดานครับแล้วก็กระดกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เป็นคำอะไรแบบเฟี้ยวมากครับน่าสนใจมากครับผมอยากลองทำดูบ้างครับว่าผมทำได้ไหมและจะออกมาเป็นยังไงครับมาเลยครับเรามาลองทำกันดูเลยดีกว่านะครับอ่ะมาลองดูกันเลยครับคือในคลิปนั้นเขาใช้เป็นไม้กระดานแข็งๆนะครับแต่ผมไม่มีที่ใหญ่ขนาดนั้นไงก็เลยเอา reflect นี่ที่ใช้เวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยครับมาใช้แทนเพราะมันก็ได้อยู่นะมันก็สามารถกระดกขึ้นมาได้นะครับโอเคทีนี้แล้วก็ข้าวสารนี่จัดมาอย่างเต็มนะครับเอามาเรียงทีนี้เอาเป็นรูปอะไรดีอ่ะเอาเริ่มจากง่ายๆก่อนแล้วกันนะเป็นรูปหัวใจแล้วกัน น่าจะต้องหนาหน่อยไหมเนาะตัวหัวใจควรจะต้องหนาหน่อยเพื่อให้มันแบบเวลามันคลุกขึ้นมามันจะได้เฮ้ยแต่ถ้าหนาเกินไปมันจะไม่ได้นะต้องเอาพอดีพอดีพอดีอาจจะลองทำดูก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยได้อยู่นะสวยอยู่เดี๋ยวตอนทำต้องหันหน้าออกอย่างนี้ครับ ใช่ไหมหันหน้าออกเดี๋ยวนะไม่ใช่เขาจะกระดกจากข้างหน้ามาข้างหลังกระดกจากข้างหน้าแปลว่าข้างหน้าต้องขึ้นอย่างนี้อ๋อต้องหันหน้าอย่างนี้ถ้าใจหัวใจอย่างนี้ต้องหันหน้าอย่างนี้ครับเวลากระดกขึ้นมาข้างหน้ามันจะขึ้นมาก่อนแล้วค่อยข้างหลังตามมาอย่างนี้โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะมาครับตอนนี้ใช้กล้อง slow motion ช่วยด้วยนะครับเรามาดูกันในการทำครั้งแรกเป็นยังไงนะครับมา 1 2 3ว้าว โอ้ถ้าที่ผมมองไว้ตามเมื่อกี้คุณกลางอากาศไม่เห็นเลยแต่เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้อง slow motion กันครับ1 2 3เป็นชั่วโมงกลมเลยครับน่าจะเป็นจังหวะการที่กระดกขึ้นอ่ะผมยังกระดกไม่ถูกอ่ะควรจะต้องกระดกข้างหน้าขึ้นเร็วกว่าไหมคือรูปมันตั้งขึ้นอย่างนี้ครับเหมือนว่าวงกลมนี้เป็นรูปเราใช่ไหมครับแล้วควรกระดกให้รูปมันตั้งขึ้นอย่างนี้ครับแต่ที่ผมทำคือรูปมันอยู่แนวนอนประมาณนี้แสดงว่าต้องกระดกไวกว่านี้ครับต้องขึ้นเร็วกว่านี้ครับมาเอามาอีกรอบมาอีกรอบความพยายามครั้งที่2กับรูปหัวใจแบบเดิมครับมาดูกันนะครับ1 2 3โอ้ no ถ้าที่มองด้วยสายตาน่าจะเหมือนเดิมไปดูกันครับมาครับดูครับตรงนี้เฮ้ยวืบเฮ้ยพอได้อยู่ ว้าวดีจังครับตรงนี้ มีช่วงจังหวะหนึ่งที่มันดูเหมือนจะเป็นหัวใจครับถือว่าพอได้ครับว้าวมันอาจจะไม่ได้สวยงาม 100% แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับออกมาเป็นรูปได้อย่างไรจริงๆครับว้าวน่าสนใจมากครับทีนี้เราลองทำเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรอะไรดูดีกว่านะครับดูว่าจะพออ่านออกหรือเปล่านะครับมาคราวนี้เป็นตัวอักษร A ครับลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ1 2 3ว้าว ครับเป็นไงครับเอาขึ้นวืบ ว้าวได้จริงครับนี่ย้อนกลับไปย้อนกลับไป ว้าวเลยครับได้จริงแต่คือต้องผมตั้งต่ำไปนิดนึงครับแสดงว่าต้องเงยขึ้นมากกว่านี้ครับเพราะเวลาโยนมันสูงขึ้นเลยหัวไปครับเฮ้ยแต่ได้จริงอ่ะเป็นตัวอักษร A เลยครับโอ้ยสุดยอดมากเลยครับ yes ได้จนได้คราวนี้เราเปลี่ยนเป็นรูปบ้างดีกว่านะครับตอนแรกเป็นสัญลักษณ์หัวใจไปแล้วเป็นตัวอักษรไปแล้วคราวนี้เราเป็น รูปกดไลค์ดีกว่าเป็นมือกดไลค์อย่างนี้ถ้าทำขึ้นมาได้นี่จะแจ่มมากเลยนะครับมาลองดูกันครับมาประมาณนี้ดูออกเนาะเป็นรูปนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็เป็นมือกำเข้ามาอย่างนี้นะพอจะเข้าใจนะเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนมันง่ายดีนะครับการแบบทำข้าวสารเนี่ยแค่วางแล้วก็เกลี่ยๆปุ๊บได้เป็นรูปเลย นี่โอเคนะเป็นรูปมือไลค์อย่างนี้นะครับลองดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงมาเลยครับตรงนี้ปรับมุมกล้อง slow เรียบร้อยแล้วได้เห็นกันเต็มๆชัดๆแน่นอนครับมาดูกันครับมา1 2 3มาดูเป็นไงมาดูกันครับหนึ่ง วืบ เอ้ยนิดนึงครับยังเบี้ยวไปหน่อยนึงแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้ครับถือว่าใกล้เคียงครับแต่ว่าไม่ 100% นะไม่ตั้งตรงดีนะครับแต่ก็ได้เนาะพอดูออกว่าเป็นรูปกดไลค์อย่างนี้เนาะ ดูรูปกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอผมด้วยนะครับสุดท้ายและขอทำเป็นโลโก้ช่องซะหน่อยดีกว่าดูซิจะออกมาเฟี้ยวแค่ไหนครับ ว้าวเรียบร้อยครับเป็นไงโลโก้ช่องสวยมากเลยครับโอ้โหเอาเบียวนิดนึงตรงนี้ เหนื่อยใช้เวลานานพอสมควรครับกว่าจะทำได้แบบนี้นะครับโลโก้ช่องจริงๆผมมันจะเป็นเงาเป็น3ชั้นใช่ไหมครับแต่ไม่ไหวเอาแค่ชั้นเดียวพอแค่นี้ก็น่าจะดูออกนะครับเป็นรูปโลโก้ช่องผมนะครับ55 Infinity ครับโอเคเราดูกันครับว่ามันจะออกมากลางอากาศสวยขนาดไหน มาเหมือนที่ผมบอกไปในต้นคลิปนะครับว่านี่คือเบื้องหลังของคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่มีคนดูมากถึง 20 ล้านวิวครับ1 2 3มันจะออกเป็นยังไงเรามาดูกันครับ วืบ ว้าวช่วงเสี้ยววินาทีครับได้ครับเป็นโลโก้ช่องแบบสวยงามมากครับโอ้โห รู้สึกภูมิใจที่ทำได้ครับ
Oh my god! Wow!
แล้วทีนี้ครับถ้าเกิดเราไม่ใช้ข้าวสารล่ะใช้เป็นอย่างอื่นแทนจะได้ไหมผมก็เลยลองพยายามมองหาที่มันเป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับถ้าเกิดเป็นแป้งอ่ะก็น่าจะได้นะจะเป็นฝุ่นผงเล็กเกินไปแล้วมันก็จะปลิวนะผมว่าผมหาอะไรที่มันใหญ่ขึ้นกว่าข้าวสารดีกว่าซึ่งวันนี้ผมเลือกมาเป็นเหรียญครับน่าสนใจครับว่าถ้าเกิดใช้เหรียญจะทำได้หรือเปล่านะครับบอกแล้วครับเวลาผมดูวิดีโออะไรจาก Tiktok มาผมจะมาลองทำแบบอื่นเพิ่มเติมดูนะครับมาลองดูกันว่าถ้าทำกับเหรียญจะได้หรือเปล่านะครับมาเลย ลองเอาง่ายๆก่อนเป็นวงกลมแล้วกันเนาะดูง่ายๆนะครับ โอ้วงกลมเอาวงใหญ่ๆเลยนะโอเคเดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บหนึ่ง โอเคประมาณนี้นะวงใหญ่พอสมควรเลยนะครับอาจจะไม่กลม 100% เนาะแต่ก็ได้อยู่ดูออกว่าเป็นวงกลมนะครับมาลองทำดูกันว่าเป็นยังไงครับ1 2 3จะได้ไหมเนาะมาดูภาพช้ากันครับกับเหรียญนะครับดู เอ้ยพอได้อยู่แต่ด้วยความที่วงมันใหญ่เกินไปครับย้อนกลับมาหน่อยปุ๊บเนี่ยครับจังหวะที่มันพร้อมเป็นวงแล้วอ่ะไอตัวแผ่นที่ถือของผมอ่ะมันยังปิดอยู่มันเลยมองไม่เห็นเป็นวงกลมเต็มเม็ดนะครับแล้วพอไปถือลงวงข้างบนก็แตกไปแล้วอย่างนี้ครับอ๋อแสดงว่าอยู่ที่จังหวะในการโยนด้วยครับแล้วก็รูปครับวงกลมที่ผมทำนี้อาจจะรูปใหญ่เกินไปเดี๋ยวขอรอบนึงดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นวงกลมลูกเล็กหน่อยแต่หลายๆลูก อาจจะสวยก็ได้นะครับมาลองดูกัน นี่ครับวงเล็กใช้7เหรียญครับแล้ววงใหญ่ใช้20เหรียญครับ2ขนาดลองดูกันว่าจะออกมาสวยหรือเปล่าครับโอเคครับ1 2 3ได้ไหม2 3วือเบยได้ ย้อนกลับมา นี่แหละครับทำได้จริงๆครับเย้ แสดงว่าเหรียญก็ใช้ได้นะครับไม่ได้ทำได้แต่ข้าวสารครับอะไรก็ได้ที่มันเป็นเล็กๆสามารถต่อเป็นรูปได้ผมว่าทำได้หมดเลยครับวันนี้จังหวะของการกระดกเราครับเราควรจะกระดกให้ลูกมันตั้งขึ้นให้สูงที่สุดนะครับซึ่งผมก็เชื่อเหลือเกินว่าเบื้องหลังของคลิปตัวอย่างของเราเนี่ยน่าจะทำเป็น10 ครั้งเลยกว่าจะได้แบบนั้นนะครับสังเกตที่พื้นที่ดีครับเต็มไปด้วยข้าวสารเลยครับน่าจะทำมาหลายรอบพอสมควรเลยนะครับโคตรเฟี้ยวเลยครับอันนี้คือความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นของจริงเลยนะครับเนี่ยสุดยอดและนี่ครับก็คือเบื้องหลังของวิดีโอ Shopee จาก Tiktok ที่ได้ยอดวิวไปถึง20 ล้านเลยครับโอ้โหทำอย่างนี้นี่เองครับและนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากถ่ายเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้โห ว้าว ทุกอนูรูขุมขนของห้องเป็นเมล็ดข้าวสารหมดเลยครับดู โอ้โห โอ้อันนี้ไม่ต้องห่วงดราม่ากันนะครับว่าเปลืองข้าวสารพี่เอาไปกินดีกว่าอะไรอันนี้คือข้าวที่ผมเอาไว้หุงให้หมาของผมกินอยู่แล้วครับมันตกพื้นนิดหน่อยเอาไปหุงใหม่หมากินได้ครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องดราม่ากันไปนะจ๊ะ อ้าวสนุกน้องเจ้าจันเขาเลยครับเอาน้องเล่นให้เต็มที่ไหนๆข้าวก็เลอะเต็มบ้านแล้วเอาไปลุย โอ้โหขนาดนั้นเชียว เหมือนเล่นเหมือนหิมะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ดีดีดีเด็กเก่งเล่นอะไรก็ได้เนาะทุกอย่างเป็นของเล่นของน้องได้หมดเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าจริงๆข้าวไม่ควรเอามาเล่นนะคะ เอาไว้กินไงคะ
อ๋อโอเคค่ะป้าป๋าใช้ถ่ายวิดีโอนิดนึงเดี๋ยวเนี่ยไปหุงให้พี่สิงห์พี่หนึ่งกินนะโอเคไหม
อันที่น้องนอนเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาไปให้พี่สิงห์พี่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอเค
พี่สาวได้ค่ะ
พี่สาวด้วย3ตัวเนาะนี่ค่ะ ว้าวสนุกมากครับ อาจจะต้องใช้ความพยายามสูงนิดนึง แต่ก็เฮ้ยมันดีอะครับจังหวะที่มันออกมาได้เห็นภาพเราทำแล้วมันได้แล้วมัน happy มันฟินครับ มันหายเหนื่อยไปทั้งหมดเลยครับ โอ้โห ซึ่งอันนี้เพื่อนทุกคนเอาไปลองทำกันได้นะครับโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้หลายๆรุ่นถ่าย slow motion ได้แล้วนะครับภาพที่เพื่อนเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็มาจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับถ้าอยากได้ภาพเฟี้ยวๆแบบนี้เอาไปลองทำกันดูครับถ้าขี้เกียจเลอะเทอะมากแบบผมนี่ก็ใช้เหรียญก็ได้ครับที่ทำให้ดูเห็นไหมครับใช้เหรียญก็ทำได้เช่นกันครับแต่ถ้าจะให้เฟี้ยวก็เป็นข้าวสารอย่างนี้หรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่เป็นเม็ดนะครับถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำงาอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ข้าวสารนี่แหละมันหาง่ายหน่อยยิ่งก็ซื้อเป็นข้าวขาวถูกๆเนี่ยก็ยิ่งราคาถูกนะครับโอเคนี่แหละครับเห็นไหมครับการจะทำวิดีโอหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับอันนี้ของ Shopee เขาทำนะครับเห็นไหมครับมีคนดูถึง 20 ล้านวิวเลยนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องลงทุนทำมากขนาดไหนต้องคิดต้องถ่ายไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับแต่สุดท้ายผลออกมาก็โอ้โหคนดูทั้งประเทศเลยครับสุดยอดมากเลยครับสุดท้ายก็ฝากไว้ว่าถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ครับถ้าอยากเล่นเอาไปทำกันซะยังไงส่งรูปหรือวิดีโอมาแชร์กันใน Facebook Fanpage หรือว่า React มาทาง Tiktok เลยก็ได้นะครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเพื่อนๆจะทำออกมาได้เฟี้ยวขนาดไหนครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่รับชมครับหน้าที่ต่อไปของผมก็คือเก็บกวาดห้องเคลียร์แบบยกใหญ่เลยครับโอ้โหปวดตับแน่นอนครับยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับเวลาผมมีวิดีโอใหม่เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับวิดีโอจาก TikTok มีเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจับมาให้เพื่อนๆดูแบบเต็มตาเต็มใจแน่นอนครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับช่องผมลงวิดีโอทุกวันเวลา9โมงเช้าเลยนะครับไปไล่เก็บห้องก่อนงานยาวทีนี้สวัสดีครับโอ้ยเห็นห้องแล้วเพลียนอนดีกว่า